อบแล้ว
ครับ บาดนี้เป็นเที่ยวที่สองของการขนปลามื้อนี้ครับ ครับ ไปแล้วครับ
เข่งสอง
เข่งที่สองถือว่าเป็นคลิปที่ 6 ครับ คลิปที่ 6 คลิปที่ 6 นะครับ
ไปบ่ทันเข่งหนึ่ง
ครับ สิได้เร่งไปผสมหมูครับ ผสมก็บ่ผสมหน่อย ให้ออกลูก มื้อนี้เก็บตก 60 เด้ครับ ผสมเที่ยวละ 80 มันต้องเฮ็ดหลายๆ อย่างใส่กันครับ เอาเที่ยวเร่งใส่ เร่งงาน งาน เร่งงาน เร่งงาน ครับ เพิ่นเอาปลาครับ ให้เพิ่นเลี้ยงไว้ให้แล้วครับ ให้เพิ่นเลี้ยงไว้ให้แล้ว เฮาก็ไปขนเอาครับ
ปลานิลไหม
ครับ <laughs> ครับ ปลานิล ไว้จะไปฝากพี่น้อง แพดีๆ ครับ นึ่งใส่หน่อไม้ฝรั่ง ตำแจ่วบักพริกดิบก็พอแล้วแลงอยู่ครับ แล้วปลานิลครับ ของป๋าอ้วนบ่ได้กินตัวนี้ คือหมู่เจ้าไปเก็บเบ็ดเอาเด้ครับ กินเศษกินเหลือมันอยู่ซอยบัดนี้ล่ะครับ เฮาก็บ่ได้ซื้ออาหาร ประหยัดไปอีกรูปแบบหนึ่ง <laughs> ครับ หน่อไม้ฝรั่งก็กินตั้งแต่ซุมมันหน่อน้อย หน่อใหญ่ไม่กึ่งก็เอาไปขายหมด ครับ ระยะหลังนี่ได้มื้อละ 10 โลอยู่ครับ มื้อละ 8 โล 9 โล 10 โลอยู่นี่แหละครับ 8 โล 9 โล 10 โล โอ้ เก็บออกหลายอยู่ ก็คิดว่ามันคงสิรอดหลายแล้วครับ ครับ เพราะว่าเอาปลาตัวใหญ่มาแล้วครับ ผมก็อาศัยพุ้นแล้วครับ 4-5 ปี 4-5 ปีข้างหน้านะครับ 4-5 ปีข้างหน้า คือสิตัวใหญ่อยู่ อันมันรอด อันมันรอดเบ็ดพี่น้องได้วะ <laughs> อันมันรอดเบ็ดพี่น้องได้ เอาเข่งน้อยใส่อีก หรือว่าตักไว้ สรุปแล้วก็ตัน ตันแน่ครับ ตันเศษๆ นี่แหละครับ ปลากับปลาไส้นี่แหละ บ่ถึงตัน 3 ดอก สองเที่ยว หลังจากเอาปลาน้อยลงแล้วครับ อันว่างครับ ก็สิไปขนสวายมาลงครับ เพราะว่าแมตช์หนึ่งหั่นสวายขึ้นหลายครับ ครับ ยิ่งขึ้นหลายครับ เฮาครับ แฮ่งสิไปหามาอัดลงครับ เพราะว่าบ่แม่นว่าปลาบ่กินเบ็ดไปขนมาลง อันนั้นบ่แม่นของผมครับ ปลาบ่กินเบ็ดผมบ่ไปเอามาลงเด้ครับ เพราะว่าผมเอามาลงไว้หลายแล้ว มันบ่กินเบ็ดซื่อๆ ครับ แต่ว่าถ้าปลากินเบ็ดดีต้องไปหามาลงครับ เพราะว่าเพิ่นเอาหนีไกลหมดแล้ว แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่หมดดอกของปลาป้าอ้วนครับ หลายครับ หลายแน่นอนครับ อันนี้เป็นคลิปที่ 6 นะครับ สำหรับขนปลามื้อนี้ คลิปที่ 6 เที่ยวที่ 2 ของการขนปลาครับ อากาศสิฮ้อนจักหน่อยก็บ่เป็นปัญหานะครับ เพราะว่ามันลมครับ มันลมครับ ถือว่ามันลมคลื่นน้ำเฮ็ดให้น้ำเย็นอยู่ครับ เฮ็ดให้น้ำเย็นครับ สำหรับบ่อของเฮาครับ น้ำมันก็ครับ บกลงหลายครับพุ้น เบิ่งนะครับ เบิ่งสภาพน้ำ นี่สวายหลงเหลือมาตัวหนึ่ง มันติดถงปลาเพิ่นมาครับ ถงปลาน้อย นี่ที่คนว่า เอาปลาจีนลง ปลากระโห้ใหญ่ก็ติดมาก็มีครับ มันโดด มันโดดขวม ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดไอ้หม่องตักปลาขาย เอาครับ คลิปที่ 6 ของเที่ยวที่ 2 ผ่านไปครับ